เจ้าของร้านพิศวงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทีแรกฮูดนั้นตกตะลึงและสุดท้ายเขาก็โวยออกมาผะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณต่างหากที่ทำลายผลงานชิ้นเอกของผมน่า ถึงมันจะเป็นการปล้นแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คำพูดไร้เหตุผลนี้คือความพยายามอันไม่ปะติดปะต่อในการแก้ต่างให้ตัวเองของฮูด หลินเจียหันมายิ้มอะไรนะครับพยายามอธิบายตัวเองหลังจากบุกเข้ามาเหรอครับคุณคือคนที่บุกรุกเข้ามาแล้วถูกจับได้นะครับไม่ใช่ว่าผมลักพาตัวแล้วพาพวกคุณเข้ามาข้างในสักหน่อยใช่ไหมครับ ฟังดูแล้วเหมือนว่าของพวกนั้นกับปืนของคุณจะเป็นของทำมือนั่นแสดงว่าคุณค่อนข้างมีฝีมือน่าเสียดายที่คุณเลือกทางผิดและต้องถูกสั่งสอนสักหน่อย คุณควรจะดีใจนะครับที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรไม่อย่างนั้นคงไม่จบง่ายๆอย่างแค่การสอนแน่ๆพวกวัยรุ่นไร้ระเบียบและกระทำการโดยไม่สำนึกเป็นพวกที่หลินเจียรังเกียจที่สุด ฮูดรู้สึกว่าร่างของตนเย็นเฉียบด้วยเหตุผลบางประการแล้วเขาก็หยุดพูดเมื่อนึกถึงชุดเกราะที่พังไม่เหลือชิ้นดีของเขา ไฟที่ชั้นล่างเปิดอยู่แล้ว คนกลุ่มหนึ่งที่สวมชุดเกราะส่วนตัวเหมือนกันนอนอยู่หน้าชั้นหนังสือ ทว่าชุดเกราะของพวกเขาไม่ได้ฉูดฉาดอย่างฮูดและกรอบโลหะอัลลอยของพวกเขาดูดีกว่ามาก หลินเจียสแกนสายตามองเร็วๆแล้วนับคนได้หกคนรวมกับคนที่ปลายดาบแล้วก็รวมทั้งหมดเจ็ดคน เยี่ยมเลยมันเป็นอาชญากรรมหมู่จริงๆด้วย ในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดต่างกุมหัวกลิ้งกลิกเหลือกอยู่บนพื้นพร้อมด้วยหนังสือที่เปิดอยู่วางระเกระกะรอบตัวพวกเขาพวกเขาคงเจ็บปวดดูจากเสียงโอดครวญของพวกเขา เมื่อมองดูแล้วพวกเขาคงไม่ได้รื้อค้นชั้นหนังสือเพราะพวกเขาหาเงินที่เคาน์เตอร์ไม่เจอหรอกยิ่งกว่านั้นคนที่เดินขึ้นไปและตอนนี้ถูกดาบจ่ออยู่ก็น่าจะเป็นหัวหน้าของพวกเขาด้วย มูเอ็นยืนอยู่ตรงหน้าคนกลุ่มนั้นมองพวกเขาอย่างเงียบๆเมื่อเธอได้ยินเสียงหลินเจียเดินลงมาเธอก็หันกลับมาด้วยสีหน้าไร้เดียงสา ทำได้ดีมากครับหลินเจียเอ่ยชม มูเอ็นเหลือบมองกลุ่มผู้บุกรุกที่นอนพังพาบอบนพื้นแล้วเหลือบมองหลินเจียที่ยิ้มแย้มแล้วกระพริบตาปริบๆอยู่หลายครั้ง หนูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยค่ะ หลังจากได้ยินเสียงเคลื่อนไหวที่ชั้นล่างและมาถึงสถานที่เกิดเหตุสิ่งที่มูเอนเห็นก็คือเจ้าคนกลุ่มนี้ที่ร่วงลงไปกองพร้อมหนังสือในมือชักกระตุก กรีดร้องอย่างหวาดกลัวและพยายามจะตะกายหนีไป ดังนั้นเธอผู้ใช้สติปัญญาที่เฉียบแหลมจึงรีบวิ่งไปปิดประตูหลักที่ถูกงัดออกเพื่อป้องกันไม่ให้คนพวกนี้หนีได้ ในเมื่อเจ้านายชมเธอแสดงว่าเธอต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแน่ เพราะเช่นนั้นเด็กสาวจึงพยักหน้าอย่างจริงจังเราควรทำยังไงต่อคะ หลินเจียเหลือบมองอุปกรณ์สื่อสารของเขาที่ยังต่อสายอยู่รอก่อนแล้วกัน ผมต่อสายหาตำรวจแล้วคนพวกนี้เป็นยังไงครับ แน่นอนว่ามูเอนบอกได้ว่าคนพวกนี้เป็นนักวิชาการจากสมาคมแห่งสัจธรรมและพวกเขาก็ดิ่งตรงไปที่ชั้นหนังสือหมายความว่าพวกเขาน่าจะมาจากฝ่ายผู้แสวงหาความจริง ทว่ามันก็พูดได้ว่าพวกเขายิงปืนใส่เท้าตัวเองในครั้งนี้เพราะมูเอนสามารถสัมผัสถึงความน่ากลัวสุดขีดที่รั่วไหลออกมาจากหนังสือพวกนี้ได้ พวกเขามาขโมยความรู้ค่ะอ้อแต่ชีวิตของพวกเขาไม่น่าจะมีอันตรายนะคะผู้ช่วยสาวตอบกลับ ขโมยความรู้หนังสือโอ้คุณหมายถึงการขโมยหนังสือสินะครับหลินเจียจ้องเจ้าพวกนี้อย่างงุนงง การใช้คำของมูเอนในสถานการณ์นี้แปลกแต่หลินเจียนั้นชินกับระดับความเข้าใจที่ตื้นเขินของเด็กสาวคนนี้แล้ว และเพราะฉะนั้นเขาจึงแปลความหมายได้ด้วยตนเอง ดวงตาของฮูดเบิกกว้างอย่างตกใจเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่พูดด้วยเส้นเลือดที่ปูดโปนบนหน้าผากเขากำมือแน่นแล้วประกาศมันคือการสกัดไม่ใช่การขโมยนี่คือหลักความเชื่อของฝ่ายผู้แสวงหาความจริงของเรา มันเป็นเรื่องของสมาคมแห่งสัจธรรมจะเรียกมันว่า ป้าบ ฝ่ามือของหลินเจียผนวกกับอุปกรณ์สื่อสารตบเข้าใส่หลังศีรษะของเจ้าหมอนี่เมื่อกี้ว่าไงนะครับ ฮูดเงียบไป เดี๋ยวนะดวงตาของหลินเจียรีลงสมาคมแห่งสัจธรรม ปีบ ในที่สุดการโทรของหลินเจียก็ต่อติดในตอนนี้เองเขาทำท่าให้มูเอนเงียบเสียงแล้วแนบอุปกรณ์สื่อสารเข้าใกล้หูของเขาและฟังเสียงอันนอบน้อมของคลอด คุณหลินมีคำแนะนำอะไรเหรอครับ ฟังดูกระปรี้กระเปร่าแม้จะดึกดื่นขนาดนี้ดูเหมือนการเป็นตำรวจในนอซินนั้นจะลำบากจริง ฮ่าฮ่า ทว่าหลินเจียก็คิดว่าคงเป็นเพราะคลอตนั้นทุ่มเทให้กับงานเมื่อเขาระลึกถึงเจ้าหน้าที่ง่อยๆสามคนที่เคยมาเยือนร้านของเขา หลินเจียเหล่มองฮูที่จ้องอย่างเชื่อดเฉือนไปที่เพื่อนเขาแล้วจากนั้นก็เริ่มอธิบายสถานการณ์ให้คลอตฟัง เฮ้คลอตขอโทษที่รบกวนคุณดึกดื่นขนาดนี้นะครับ แต่มันสะดวกกว่าในเมื่อคุณเป็นศิษย์ของคุณโจเซฟนะครับ คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้นี้มีคนบุกเข้ามาในร้านหนังสือของผมกลางดึกครับ อะไรนะเสียงอุทานอย่างตกใจดังมาจากฝั่งคลอตตามด้วยเสียงเบาๆของระเบิดและเสียงกรีดร้องในพื้นหลัง คลอตดูจะขยับเครื่องมือสื่อสารออกไปห่างจากตัวเองเล็กน้อยในขณะที่เขาตวาดคำสั่งทีมที่สองขึ้นหน้าทีมที่สามล้อมข้างหลังไว้ทีมแพทย์อยู่ไหนช่วยคนเจ็บก่อนเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกเวรพวกนี้ต้องตายวันนี้แหละจับพวกมันได้เมื่อไหร่ฉันจะยัดถุงเท้าพวกมันเข้าไปใน เสียงที่ปนเปกันชวนให้สับสนดำเนินต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ริมฝีปากของหลินเจียกระตุกดูเหมือนเขาจะเสนอหน้าเข้าไปในระหว่างปฏิบัติการของตำรวจเสียแล้ว นอซินดูสงบมากแต่คลอตดูเดือดมากจนพ่นภาษาดอกไม้ออกมาเป็นสายเฮิร์กเขาคงติดนิสัยนี้จากคุณลุงโจเซฟมาแหง สักพักหลังจากนั้นคลอตก็หยิบเครื่องมือสื่อสารขึ้นอีกครั้งแล้วสูดหายใจลึกๆแค่ก็ขออภัยครับคุณหลินช่วงนี้เราเพิ่งค้นพบการเคลื่อนไหวใหม่ของงานเลี้ยงโลหิตแล้วล่าพวกมันจนเจอจุดซ่องสุมที่หนึ่งแล้วเราก็ถูกลอบโจมตีครับ ตอนนี้เรากำลังล่าสมาชิกบางคนของพวกมันที่พยายามหนีอยู่ครับผม โอ้ งานเลี้ยงโลหิตเหรอ หลินเจียขมวดคิ้วเขาดูจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนหลังจากคิดสักพักหลินเจียก็นึกขึ้นได้ว่าวายเคยพูดชื่อนี้มาก่อน ในการมาเยือนและยืมหนังสือครั้งแรกของเท่าวายเขาเคยพูดว่าช่วงนี้ผมได้รับคำเชิญเข้าร่วมจากองค์กรชื่องานเลี้ยงโลหิต หลินเจียเคยถามส่งๆว่ามันเป็นองค์กรแบบไหนแล้วการอธิบายคร่าวๆของเท่าวายก็มีแค่ว่าเป็นกลุ่มคนว่างจัดที่ไม่มีอะไรทำนอกจากนัดเล่นสนุกกันไปวันๆแล้วแลกเปลี่ยนความคิดกัน หลินเจียรู้สึกว่าองค์กรนี้ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่และฟังดูเหมือนจะมีการขายเชิงลำดับชั้นโดยไร้เจตนาบริสุทธิ์ ดังนั้นหลินเจียจึงแนะนำให้ปฏิเสธไปแล้ววายก็ทิ้งความคิดนั้นไป หลินเจียไม่เคยคาดฝันเลยว่าจะได้ยินชื่อองค์กรนี้อีก และตอนนี้ธรรมชาติของมันก็ยิ่งเลวร้ายไปใหญ่การคาดเดาเดิมของหลินเจียคือมันเป็นแผนการขายแบบแบ่งลำดับขั้นแต่มองดูแล้วนี่มันองค์กรผู้ก่อการร้ายชัดๆยิ่งกว่านั้นมันยังเป็นองค์กรผู้ก่อการร้ายที่กล้าปะทะกับหน่วยตำรวจเขตกลางด้วยจากเสียงที่ดังเข้ามาในการสนทนาแล้ว เหมือนว่าการต่อสู้จะดูเดือดจริง ฮ่าฮ่า โชคดีที่เราบอกให้ท่าวายปฏิเสธไปไม่อย่างนั้นเราคงมีลูกค้าที่ภักดีน้อยลงอีกคนแหง แต่เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญครับคลอดพูดต่อสถานการณ์ฝั่งคุณเป็นยังไงบ้างครับคุณหลิน หลินเจียได้สติกลับมาแล้วตอบกลับมีผู้บุกรุกที่บุกเข้ามาเจ็ดคนเรียกตัวเองว่าสมาคมแห่งสัจธรรมครับผมจับพวกเขาได้แล้ว และคิดดูแล้ว ผมก็คิดว่าคงดีกว่าถ้าจะปล่อยพวกเขาให้พวกคุณจัดการ สมาคมแห่งสัจธรรมเหรอครับอย่าบอกนะครับว่าเป็นผู้แสวงหาความจริงคลอดอุทาน หลินเจียเพิ่งได้ยินชื่อนี้ไปเมื่อครู่ใช่ครับผู้แสวงหาความจริงนั่นแหละคลอดพูดไม่ออกสถานการณ์ที่อาจารย์ของเขาพยายามหยุดก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีร้านหนังสือและสมาคมแห่งสัจธรรมได้เผชิญหน้ากันแล้วและตอนนี้พวกเขาก็หวังได้เพียงว่าสมาคมแห่งสัจธรรมจะรอดไปได้ครบสามสิบสอง เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้ผมยังปลีกตัวไปจากที่นี่ไม่ได้ไว้ผมไปหาคุณในตอนกลางวันแล้วช่วยคุณจัดการพวกเขาได้ไหมครับ แน่นอนครับหลินเจียตอบกลับ หลังจากพูดเป็นพิธีกันอีกสองสามประโยคเขาก็จบการสนทนาแล้วกวาดสายตามองเจ้าพวกนักเลง แล้วดวงตาของเขาก็มองที่ฮูดซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังดูมีสติในที่สุด เอาล่ะเราจะแค่รอให้ตำรวจมาพาพวกคุณไปนะครับ ในระหว่างนั้นผมมีคำถามอยากถามสักหน่อย เจ้าของร้านพิศวงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลินเจียให้มูเอ็นปลดชุดเกราะส่วนตัวของพวกคนที่นอนแอ้งแม้งกับพื้นออกหลังจากเกราะใบหน้าถูกปลดออกไปก็เห็นได้ว่าผู้บุกรุกที่น้ำตานองหน้าพวกนี้ยังถือว่าเด็กกันอยู่ทั้งนั้น เป็นอย่างที่เขาสงสัยฮูดที่ขึ้นชั้นสองไปเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้อายุเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆยี่สิบปีดังนั้นจึงนับได้ว่าเป็นแก๊งวัยรุ่น ทว่าจุดประสงค์ที่น่าขำอย่างขโมยหนังสือนั้นลดโทสะที่หลินเจียมีลงเล็กน้อย หากเจ้าพวกนั้นตั้งใจจะบุกเข้ามาแล้วปล้นบ้านคนด้วยปืนหลินเจียก็คงสั่งสอนพวกเขาว่าเป็นคนดีๆเขาทำยังไงแทนที่จะมัดพวกเขาแล้วอยากชวนคุยอย่างเป็นกันเองแบบนี้ ฮูดที่ได้รับการปฏิบัติด้วยอย่างเป็นกันเองเขาหลบสายตาจากชิ้นส่วนชุดเกราะที่ถูกปลดออกอย่างโหดร้ายบนพื้นแล้วมองคมดาบที่คอของเขาเอง พวกนักวิชาการกับนักเวทนั้นคล้ายคลึงกันตรงที่พวกเขาต่างพึ่งพาอำนาจภายนอกในการควบคุมอีเทอร์โดยไม่ฝึกฝนร่างกายของพวกเขาเป็นพิเศษ คุณภาพทางกายภาพของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นอย่างมากก็มีความแข็งแกร่งทางกายภาพเทียบเท่าระดับผิดปกติ หรือพูดอีกอย่างก็คือตอนนี้พวกเขาเป็นแค่แกะที่รอถูกเชือด ยิ่งกว่านั้นในตอนที่ฮูดได้มองเพื่อนฝูงที่เจ็บปวดทรมานของเขาดีๆเขาก็ตระหนักถึงความจริงที่โหดร้ายว่ามันไม่ได้เกิดจากการโจมตีจากมนุษย์ประดิษฐ์เลย ไม่มีบาดแผลทางกายภาพเลยสักแผลแล้วพวกเขาก็โหยหวนพร่ำเพ้งไม่ได้สับพลางอาเจียนในขณะที่ข่วนขูดตัวเองไปทั่วราวกับเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว นี่ดูเหมือนความพยายามที่ล้มเหลวในการปล้นความรู้และวิญญาณของพวกเขาก็กำลังได้รับผลข้างเคียง ฮูดมองเพื่อนพ้องของเขาอย่างกังวลใจสุดๆเขาพบว่ามันยากที่จะทำความเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอกาสผิดพลาดในการปล้นความรู้นั้นต่ำมากและพวกเขาแต่ละคนต่างอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียวแล้วมันจะผิดพลาดไปได้อย่างไรกัน อีเทอร์คือหน่วยเงินของเลือดและวิญญาณเป็นสิ่งที่สื่อถึงเส้นทางการพัฒนาอีเทอร์สองสาย ในฐานะนักวิชาการที่เด่นเรื่องวิญญาณจำนวนปริมาณและพลังวิญญาณของพวกเขาสูงกว่านักเวทส่วนใหญ่ไปมาก มีคำกล่าวว่านักวิชาการที่ดีจะเป็นนักเวทที่ดีได้แน่นอน แต่นักเวทที่ดีไม่จำเป็นว่าจะเป็นนักวิชาการที่ดีได้ ในสถานการณ์ส่วนใหญ่แล้วมีสองเหตุผลที่จะเกิดความล้มเหลวเมื่อเป็นเรื่องของการปล้นความรู้ อย่างแรกคือความรู้ที่ปล้นมามีสิ่งที่อยู่เหนือความรู้ความเข้าใจของพวกเขาไปไกลโขเช่นความรู้ต้องห้ามความรู้โบราณหรือความรู้ชั้นสูงที่เกินกว่าที่วิญญาณของพวกเขาจะรับไหวมาก ในกรณีเหล่านี้ผลกระทบจะรุนแรงกว่าและอาจจะทำให้วิญญาณของพวกเขาบาดเจ็บหรือฉีกขาดรวมไปถึงก่อให้เกิดผลที่ไม่คาดฝันกับร่างกายของพวกเขาด้วย อย่างที่สองก็คือความรู้ที่มากเกินไปจนวิญญาณไม่สามารถกักเก็บไว้ได้หมดเหมือนการกินอาหารมากเกินไปมันอาจส่งผลให้เกิดการใช้งานจิตใจเกินขนาดทำให้เกิดการเสียความทรงจำหรือการขับความทรงจำออกในเวลาเดียวกัน ถ้าเป็นทั้งสองเหตุผลงั้นผลของมันก็คงเหมือนเจ้าพวกนี้ที่คืบคลานไปทั่วแบบเสียสติ นั่นก็คือจะบอกกันว่าในร้านที่เต็มไปด้วยหนังสือนี้ ขอแค่ลองปล้นความรู้จากหนังสือสักเล่มก็เกินพอแล้วที่จะเปลี่ยนใครสักคนเป็นคนปัญญาอ่อนชั่วคราวได้ พวกคุณมาจากสมาคมแห่งสัจธรรมกันสินะครับ หลินเจียนั่งลงบนม้านั่งแล้วจ่อดาบของเขาเข้าที่คอของฮูดเป็นครั้งคราว พวกผู้บุกรุกที่ถูกมัดค่อยๆหยุดเสียงกรีดร้องโหยหวนลงทีละคนคงเป็นเพราะพวกเขาได้สติกลับมาเล็กน้อยแล้วและตอนนี้พวกเขาก็นอนแอ้งแม้งบนพื้นด้วยสายตาว่างเปล่าพึมพำไม่ได้สับมีเพียงฮูดที่ยังนั่งอยู่บนพื้น ฮูดหดตัวอย่างขนลุกภาพอาวุธและชุดเกราะของเขาถูกทำลายในดาบเดียวยังเป็นแผลใจของเขาอยู่ ใช่ในที่สุดเขาก็ตอบ สายตาที่หลินเจียมองมาที่เขานั้นดูราวกับเขากำลังมองนักเรียนจากสถาบันมีชื่อเสียงที่ทำเรื่องลักขโมยแม้ว่าจะไม่มีความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างการมีการศึกษาดีกับสันดานคนก็ตามทีมันก็ยังแปลกอยู่ดี การเลือกหนทางที่เอาแต่ใจแบบนี้ในขณะที่มีทางตรงถูกปูไว้ให้แล้วนี้ช่างน่าเศร้าใจนัก ฮูดคุ้นเคยกับสายตาประมาณนี้ดีสมาชิกคนอื่นในสมาคมแห่งสัจธรรมมักจะมองพวกผู้แสวงหาความจริงด้วยสายตาแบบนี้แหละ ลึกๆแล้วเขาย่อมรู้สึกโกรธไม่พอใจ และไม่เต็มใจที่จะยอมรับมัน ทว่าเมื่อเขาระลึกถึงคำเตือนของหลินเจียได้เขาก็เลือกจะหุบปากอย่างว่าง่าย แต่นี่ไม่ใช่เพราะเขากลัวหรอก หากผู้แสวงหาความจริงรู้จักความกลัวพวกเขาคงไม่ถูกเรียกว่าคนบ้าได้ และคนบ้าไม่ได้หมายความว่าพวกเขาโง่เง่าและคนฉลาดรู้ว่าต้องยอมสยบในสถานการณ์ใด ฮูดรู้คำพูดนี้ดีและเขาจะแค่อดทน หลินเจียตั้งคำถามต่อไปพริทฮอนกับทรอลโลบรูเพิร์ตพวกคุณเคยได้ยินชื่อนักวิจัยสองคนนี้ไหม ฮูดนิ่งงันเขาไม่รู้ว่าร้านหนังสือจะทำอะไร แต่ว่าเขาก็สงบตัวเองลงก่อนจะตอบพริทฮอนเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายการแพทย์รูเพิร์ตเป็นหัวหน้าฝ่ายโบราณคดีคนสุดท้ายแต่เขาตายไปนานกว่าร้อยปีแล้ว ทั้งฝ่ายโบราณคดีเละเทะหลังเขาตายและไม่มีใครเต็มใจจะมาเป็นผู้นำเพราะอย่างนั้นทั้งฝ่ายจึงถูกประธานคนก่อนของสมาคมแห่งสัจธรรมยุบไป ใครจะรู้ว่านักวิจัยทั้งสองจากชิ้นส่วนเอกสารนั้นที่จริงแล้วจะเป็นนักวิชาการระดับหัวหน้าฝ่ายแต่ขนาดพวกเขายังยืมหนังสือยุคมืดการรุ่งเรืองและการล่มสลายของอันฟอร์ดเล่มนั้นไม่ได้ ดูเหมือนหนังสือเล่มนี้จะมีระดับสูงจริงๆ เราต้องมองเรื่องนี้ในมุมมองระยะยาวแล้ว ทว่าการตายของรูเพิร์ตดูจะมีปัญหาอยู่แม้ว่าเขาจะตายด้วยเหตุผลทางธรรมชาติแต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรถ้าจะไม่มีใครยินยอมนำทีมขึ้นมากระทันหันหรือกระทั่งยุบฝ่ายทั้งฝ่ายไปเลย หืมบางที่สองอย่างนี้อาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นประโยคสุดท้ายก็ดูเกินไปหน่อย ต้องมีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ หลินเจียตระหนักได้ว่าฮูดดูจะมีความปรารถนาพิเศษที่จะแสดงความรู้ของเขาเขามีสีหน้าที่ดูพอใจอย่างเป็นธรรมชาติในตอนที่เขาพูดถึงส่วนหลัง รูเพิร์ตตายยังไงหลินเจียโพล่งถามขึ้น ฮูดรู้ตัวว่าเขาหลุดปากไปแล้วจึงหุบปากไป ผมยังถามพวกเขาได้อีกนะถ้าคุณไม่อยากบอกหลินเจียหัวเราะหือแล้วชี้ไปที่เพื่อนพ้องของฮูดบนพื้น ฮูดแค่นหัวเราะพวกเขาไม่รู้หรอก หลินเจียลูบคางคุณดูจะรู้เยอะนะ แน่นอนฮูดยิ้มเยาะผู้แสวงหาความจริงอย่างเราเราคือเส้นทางสู่ความจริงอย่างแท้จริง ประสิทธิภาพในการเรียนของเรามีประสิทธิภาพยิ่งกว่าใครตราบใดที่เราชิงความรู้ที่ต้องการมาได้ เราก็จะได้เห็นความจริงเอง หลินเจียเมินเขาในเมื่อคุณพูดอะไรไม่ได้ ก็คงเป็นเพราะเรื่องนี้ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ ขอบเขตของการขโมยความรู้คงจะมาจากคนบางคนหรือทรัพยากรบางอย่างใช่ไหมล่ะ ผมสงสัยจังว่าใครจะให้ข้อมูลที่ลับขนาดนี้ให้พวกคุณได้จากพฤติกรรมเกเรของพวกคุณดูเหมือนพวกคุณคงกลัวที่จะต้องรับผิดชอบนะครับ หลินเจี๋ยจ้องฮูดอยู่นานแล้วเผยรอยยิ้มเป็นมิตรเจ้าฮูดเอ๋ยคุณดูไม่เหมือนคนระดับสูงเลย ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้เรื่องเดียวผู้ปกครองของคุณมีตำแหน่งสูงในสมาคมแห่งสัจธรรมสินะครับ ว่าไงครับ ผมใช้คุณเพื่อต่อรองกับสมาคมแห่งสัจธรรมดีไหมเอ่ย แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้ไม่ได้จะหลอกลวงกันในฐานะเจ้าของร้านหนังสือผู้ซื่อตรงและใจดีหลินเจี๋ยจะทำอะไรแบบจับคนเรียกค่าไถ่ได้อย่างไรกัน การใช้คลอตในตำรวจที่เขารู้จักให้จัดการกับเรื่องนี้ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการคลี่คลายเรื่องนี้ไม่มีจุดประสงค์อื่น สีหน้าของฮูดแข็งทื่อเหลือบมองคมดาบที่ขยับใกล้คอยิ่งกว่าครั้งไหนแล้วส่ายหน้าอย่างสุดชีวิต ไม่เหรอหลินเจียถอนหายใจเอาน่าผมแค่หยอกเล่นครับคุณนี่เป็นเด็กที่ไม่มีอารมณ์ขันเสียเลย ก่อนที่ฮูดจะทันได้ผ่อนคลายเขาก็ได้ยินหลินเจียพูดต่อ เอาอย่างนี้ไหมครับในเมื่อคุณเอาแต่พูดถึงเรื่องของผู้แสวงหาความจริงสกัดความรู้หรืออะไรเทือกนั้น ผมจะไม่ติดต่อสมาคมแห่งสัจธรรมแล้ว แต่เราสองคนจะเล่นเกมกันแทน ลองสกัดความรู้ของผมสิ ผมจะปล่อยคุณไปถ้าคุณทำได้ แต่ถ้าคุณพลาดก็ถือว่าผมยึดความรู้ของคุณไปแล้วแล้วคุณก็จะต้องบอกผมเรื่องการตายของรูเพิร์ตแล้วกัน รอยยิ้มของหลินเจียกว้างขึ้นแบบนี้เป็นไงครับ